สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพุธที่ 8 มกราคม 2563 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
กันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับมาติดตามบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับของฟุตบอลต่างประเทศ วันนี้เป็นเรื่องราวของอาร์เซนอลนะครับทางสกายสปอร์ตสื่อใหญ่ของอังกฤษทำบทวิเคราะห์ที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมาก
อืม
ทำมา2ตัว แล้วเรารวมสรุปมาเป็นชิ้นเดียวเพื่อฝากแฟนบอลอาร์เซนอลเลย
ถูกต้องนะครับก็คือผลงานของมิเกลอาร์เตต้านะนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมแทนที่เฟเดริกลุมเบิร์กนะครับนอกเหนือจากเรื่องของผลการแข่งขัน 3 คะแนนที่มันจับต้องได้แล้ว มันมีเรื่องของสถิตินะ stat ตัวเลขต่างๆที่มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับ
และมีอธิบายด้วยว่าที่มันดีขึ้นเพราะอะไร
ใช่วันนี้เดี๋ยวเรามาลงลึกกันเลยนะครับก็ไปดูผลงานของอาร์เตต้ากันก่อนนะครับเข้ามาคุมอาร์เซนอลนะผ่านไปแล้ว 4 นัดด้วยกันนะครับเริ่มจากเกมพรีเมียร์ลีกเสมอกับบอร์นมัธ 1-1 แพ้เชลซี 1-2 แล้วก็มาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-0 นะครับนัดล่าสุดศึก FA คัพเฉือนชนะลีดส์ยูไนเต็ด 1-0
ใช่ครับต้องบอกว่าถึงแม้ 4 นัดจะไม่ได้ชนะรวดนะแต่ใน 4 นัดนี้มันมีช่วงเวลาที่รูปแบบการเล่นมันพัฒนาขึ้นจริง
ครับ
ครับผม
ๆอย่างเกมเจอกับบอร์นมัธเนี่ยอาจจะเสียง่ายไปหน่อยแล้วก็แนวรุกจบสกอร์กันไม่เฉียบขาดแต่ว่าวันนั้นน่ะคือวันที่แฟนปืนรู้สึกแบบเดียวกันว่าทีมเล่นมีทรง
เริ่มมีทรงมากขึ้น
เมซุตโอซิลเล่นดีเกมแพ้เชลซีอาจจะโดนยิงแซงแต่ว่าช่วงครึ่งแรก30นาทีแรกเนี่ยกดเชลซีจะโงหัวไม่ขึ้นเลยนะ รวมไปถึงเกมเจอกับแมนยูไนเต็ดก็เอาชนะทีมของโอเลกุนนาโซชาแบบเรียบวุฒ
ชนะด้วยแท็กติกล้วน
ถูกเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดครึ่งแรกเล่นไม่ดีเลยแต่ครึ่งหลังเขาปลุกใจกลับมาได้เพราะฉะนั้น4นัดผ่านไปชนะ2เสมอ1แพ้1ผมถือว่าผลงานของอาร์เตต้ามันพัฒนาขึ้นตามลำดับเหมือนกัน
ๆครับ
ครับคือถ้าเราดูจากประสบการณ์ที่ผ่านมายังไม่เคยก้าวขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ของสโมสรไหนเลย
อืม ใช่
นะก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้ช่วยให้กับเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เวลาในการศึกษาอาร์เซนอลในทีมชุดนี้ก็ยังไม่ได้มากเพราะว่าเข้ามาในช่วงกลางซีซั่น
ครับ
เท่ากับว่าผลงานชนะ2เสมอ1แพ้1ไม่ได้แย่เลย
แล้วเข้ามาปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นให้ดูดุดันดูสนุกมากขึ้น ก็ถือว่าทำให้แฟนบอลพอใจในระดับหนึ่งได้
ถูกต้องนะครับสกายสปอร์ตครับเปิดเผยบอกว่านับตั้งแต่ที่อาร์เตต้าเข้ามา นะครับทำให้อาร์เซนอลมีสถิติที่ดูดีขึ้นเรื่องของ stat หรือว่าตัวเลขต่างๆนี่ครับ
ครับบอกผมสื่อบอกว่าต้องชมอาร์เตต้าเลยเพราะตรงที่เข้ามาแล้วสร้าง Impact ได้แบบทันทีนะครับเกี่ยวกับตัวเขาล้วนๆเลยไม่ใช่เพราะว่าทีมเล่นไล่อูไนเอเมรี่แต่อย่างใดนะเพราะถ้าใครจำได้เนี่ยช่วงที่ลุงเบิร์กมาคุมก็ยังมีผลงานที่ย่ำแย่อยู่
อืม อืม
อืม
ไม่ต่างจากเอเมรี่เท่าไหร่นะครับสถิติมันฟ้องว่าทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นในยุคของอาร์เตต้าโดยนับเป็นค่าเฉลี่ยต่อ 90 นาทีนะครับ
อืม
ก่อนที่อาร์เตต้าจะเข้ามาคุมในซีซั่นนี้เนี่ยนักเตะปืนของอาร์เซนอลเนี่ยวิ่งเฉลี่ยนัดละ 108 กิโลเมตรแต่ในยุคของอาร์เตต้าเพิ่มขึ้นเป็น 112 กิโลเมตรนะครับ
โอ้โ
อืม
เพิ่มขึ้นเฉลี่ย
ห
4 กิโลเมตรด้วยกัน
อืม
นักเตะปืนยังสามารถทำการ sprint มากขึ้นได้ด้วยนะครับเพิ่มจากนัดละ 93 เป็น 101 ครั้งหรือจะเป็นการเอาบอลกลับมาครองที่เพิ่มจาก 57 ครั้งเป็น 59 ครั้ง
คือกราฟิกเนี่ยอันซ้ายเนี่ยคือก่อนที่อาร์เตต้าจะมาคุม
อืม
ใช่
และอันขวาคือหลังที่จากที่อาร์เตต้าเข้ามาคุมแล้ว
ครับ
นอกเหนือจากที่ผู้การพูดไปยังมีสถิติอื่นๆอีกคือความกระตือรือร้นในการชิงจังหวะตัดบอลหรือว่า interception เนี่ยเพิ่มจาก 8 เป็น 13 ครั้งต่อเกม
อืม
แล้วทีมมีเกมรับที่ดีขึ้นด้วยเพราะว่าในยุคของอูไนเอเมรี่กับเฟเดริกลุมเบิร์กเนี่ยเฉลี่ยนัดหนึ่งเนี่ยโดนล่อเป้าประมาณ 16 ครั้ง
Expected goals ใช่ไหม
แต่ในยุคของอาร์เตต้าลดลงเหลือแค่ 12 ครั้งอันนี้แค่โอกาสยิง
ถือว่าดีขึ้น
อืม
ของฝั่งตรงข้ามนะ
ครับ
อืม
และที่เจ๋งสุดคืออะไร ที่เจ๋งสุดคือการ10 pass sequence คือการที่ในช็อตหนึ่งคุณจ่ายบอลเกิน 10 ครั้งขึ้นไปเนี่ย
อืม
ในยุคของเอเมรี่กับลุงเบิร์กเนี่ยนัดหนึ่งจะมีการจ่ายบอลต่อเนื่อง 10 ครั้งขึ้นไปประมาณ 11 ครั้ง แต่ยุคของอาร์เตต้าเพิ่มขึ้นเป็น
อืม
15 ครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นสถิตินี้มันบอกว่านอกเหนือจากจะวิ่งมากขึ้น เกมรับดีขึ้น พวกเขายังมีการเซตเกมบุกที่ดีกว่ายุคของเอเมรี่และลุงเบิร์กด้วย
อืม
ครับเหมือนพลังงานระหว่างเกมมันเพิ่มมากขึ้นแรงกระตุ้นมันเห็นได้ชัดว่าดีกว่ายุคของเอเมรี่
อืม อืมนะครับอันนี้คือ
นะครับ
stat จาก 4 เกมที่ผ่านมาแต่มันก็ยังมีคำถามอยู่ว่าเอ้ยมันแค่ไม่กี่นัดเองนะครับแต่ทางสกายสปอร์ตเขาก็มีการตั้งคำถามต่อเนื่องเช่นกันเขาบอกว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกัน
อืมอืม อืมครับ
มันก็เลยทำให้สถิติของอาร์เซนอลดูดีขึ้นโดยเหตุผลหลักๆสกายยกมา 3 ข้อ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วดูวิเคราะห์ซิว่ามันเป็นไปตามที่สกายบอกหรือเปล่า
ครับ
นะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของความเข้มข้นความดุดันเปลี่ยนจากอีกทีมหนึ่งมาเป็นอีกทีมหนึ่งเลย
ครับสกายบอกว่า
อืม
intensity เป็นสิ่งที่อาร์เตต้าเข้ามาเปลี่ยนอาร์เซนอลได้เยอะมากๆนะครับอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ก่อนเกมเจอแมนยูเขาบอกว่าผมขอให้นักเตะทำบางสิ่งที่แตกต่างและดุดันมากกว่าที่พวกคุณเคยทำ
อืม
อืม
ซึ่งในแมตช์นั้นเนี่ยพวกเขาเอาชนะผีแดงได้แบบเรียบวุฒเลยแล้วก็เป็นการเล่นที่เล่นดีทั้ง2ครึ่งนะครับไม่เหมือนกับเกมที่เจอกับเชลซีเล่นดีแค่ครึ่งแรกแล้วก็ไปแผ่วครึ่งหลัง
อืม
อืม
นะครับแมตช์นั้นเนี่ยแมนยูมีสถิตินักเตะทั้งทีมเข้าปะทะสำเร็จแค่12ครั้งเท่านั้น
อืม
ขณะที่ฝั่งปืนใหญ่ทำได้ถึง19ครั้ง
โอ้โห
หรือจะเป็นการตัดบอลที่แมนยูทำได้เพียงแค่10ครั้งส่วนอาร์เซนอลโหดมากๆนะครับทำไป15ครั้ง
อืม
เยอะกว่าด้วยตัวเลขชัดเจนเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่แค่จำนวนการวิ่งและก็
อืม
sprint ที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่ายังรวมไปถึงความพยายามในการพยายามแย่งบอล ซึ่งบ่งบอกได้ว่าอาร์เซนอลในเวอร์ชันของอาร์เตต้าเนี่ยมีความ aggressive มีความดุดัน intense มากขึ้นเยอะมากๆ
อื
คือการที่ตัวเลขการ
ม
tackle การ intercept มันเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
มันอยู่ที่แนวทางของโค้ชนะคือโอเคมิเกลอาร์เตต้าอาจจะเป็นกุนซือที่เป็นศิษย์เป๊ปเน้นเกมรุก
อืม
อืม
แต่ความสำคัญตอนไม่มีบอลมันก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้และจุดนี้มันเข้ามาเปลี่ยนให้อาร์เซนอลเล่นแบบดุดันขึ้นจริงๆ
ใช่
ครับผมว่าท่านผู้ชมจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำบทวิเคราะห์เกี่ยวกับอาร์เซนอลในยุคของอูไนเอเมรี่เราเคยบอกไว้ว่าเล่นเหมือนปิงปองเลยคือเล่นโต้ไปโต้มากับฝั่งตรงข้ามนะครับพอโดนบุกเนี่ยไม่มีการตัดบอลได้เลยไม่มีการเล่นลูก
อืม
counter attack ได้
ชะลอเกมไม่ค่อยเป็น
ชะลอเกมไม่ได้แต่อันนี้คือความแตกต่างที่สกายสปอร์ตพยายามชี้ให้เห็นว่าในยุคของอาร์เตต้ามันมีการตัดได้นะมีการตัดแล้วก็เอาบอลกลับมาเพื่อเล่นลูกสวนกลับได้
อืม ครับ คือเล่นตามสิ่งที่ควรจะทำตามจังหวะเกมมากขึ้นไม่ใช่แค่ว่าสักแต่ว่าจะบุกอย่างเดียว
ถูกต้อง
ใช่
นะครับ
นะครับอันนี้คือข้อแรกนะอย่างต่อมาครับก็คือตัวตนของอาร์เตต้า
ฮะ อืม
ที่เข้ามากล้าตำหนินักเตะภายในทีมแต่พอชมเขาก็ชมแล้วนักเตะรับฟังด้วย
อืม
ใช่คืออันนี้ยังเป็นหัวข้อเดียวกับของที่ผู้การพูดอยู่
ครับ
intensity เนี่ยแบ่งเป็น2สัดส่วนสัดส่วนแรกคือสถิติเกมรับมันดีขึ้นแล้วมา
อืม
ครับ
ดูในเรื่องของบทสัมภาษณ์ต่างๆอาร์เตต้าเนี่ยเขาบอกว่าหัวร้อนหนักมากเลยนะในแมตช์ที่ชนะลีดส์ 1-0 เขาให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าผมพอใจกับชัยชนะแต่ว่าเราเล่นครึ่งแรกกันแย่มาก
อืม
ผมบอกลูกทีมไปแล้วว่าลีดส์เขาเล่นยังไงและใน32นาทีแรกเราชนะการแย่งบอลแค่หนเดียว
ครับ
ขอบคุณพระเจ้าที่รอดมาได้ผมไม่ happy กับฟอร์มตอนแรกจริงๆ
อืม
นะครับสื่อหลายสำนักเนี่ยรายงานตรงกันเลยนะครับว่าเกมวันนั้นเนี่ยมิเกลอาร์เตต้าสวดยับ
อืม
และเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้อาร์เซนอลกลับมาเล่นได้ดีในครึ่งหลังก่อนจะชนะลีดส์ยูไนเต็ดได้และสื่อเขาก็บอกด้วยว่าถึงแม้อาร์เตต้าจะด่านักเตะเยอะ
อืม ครับ
แต่นักเตะตัวนี้เปลี่ยนแนวคิด
อื
เออ
คือพร้อมรับฟังอย่างเช่นอเล็กซองลากาเซตบอกว่าโอ้โหอาร์เตต้าด่ายับจริง
ม
โหดุมากๆ
ๆคือเขาบอกว่าอาร์เตต้าบอกตั้งแต่ก่อนเกมแล้วว่าวันนี้ลีดส์จะเล่นยังไง
อืม
แต่ผู้เล่นในสนามดันไม่เชื่อดันเล่นไม่ได้แบบนั้น
อืม
อืม
ไม่แปลกที่โค้ชจะโมโห
ครับ
หรือผู้รักษาประตูมือ2นะครับอย่างมาร์ติเนสเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหอาร์เตต้าโมโหแบบสุดๆแต่ว่านี่แหละคือสิ่งที่นักเตะต้องการ
ชอบ <laughs> ใช่ครับ
คือเล่นไม่ดีมันต้องมีดุต้องมีตำหนิกันบ้าง
อืม
และในภายหลังสื่อก็ไปถามอาร์เตต้าเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าเวลาอะไรก็ตามที่ผมเห็นทีมเล่นไม่ดีเล่นไม่ได้เรื่องพวกนี้ ผมจะไม่มามัวพูดถึงเรื่องเทคนิคหรือแท็กติกอย่างเดียวผมไม่มีความสุขกับฟอร์มและสิ่งที่ผมต้องทำคืออยากให้นักเตะรู้ด้วยว่าผมรู้สึกยังไง
อืม
อืม
นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะมาผ่อนคลายถ้าเล่นไม่ได้ตามระดับที่วางไว้ก็คือคุณไม่ดีพอ
อืม
คือเราดูภาพลักษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าเหมือนเป็นคนสุขุม
ครับ
เหมือนเป็นคนเรียบร้อย
ใช่ นิ่ง
อืม
ดูจากตอนเป็นผู้ช่วยเป๊ปดูไม่ค่อยก้าวร้าวเท่าไหร่
ๆครับ
อืม
แต่เห็นว่าคุมอาร์เซนอลผ่านไปสักพักหนึ่งดูจากบทสัมภาษณ์ดูจากวิธีต่างๆที่นักเตะอธิบายออกมา
อืม
มันบ่งบอกเลยว่าบางทีเราอาจจะได้เห็นอีกหนึ่งบุคลิกของมิเกลอาร์เตต้าเลยนะ
นี่มันมินิเป๊ปชัดๆมาคือแบบเอาวิญญาณเป๊ปมาด้วยเลย
เออ
ใช่ใช่
ครับคืออีกมุมหนึ่งเนี่ยใครที่ได้ดูถ่ายทอดสดเกมการแข่งขันของอาร์เซนอลสิ่งที่ดึงดูดสายตาก็คือ reaction ของตัวอาร์เตต้าเองที่อยู่ข้างสนามโอ้โหไปเปิดคลิปดูคือเขาเป็นคนที่อารมณ์ร่วมไม่ได้แพ้เป๊ปเลย
สั่ง
ใช่
นะครับในหลายๆจังหวะนี่แหละคือตัวตนเราต้องบอกว่ามันเป็นตัวตนที่นักเตะให้การยอมรับด้วยเพราะว่า
ใช่
ผู้จัดการทีมหลายคนก็มีภาพลักษณ์แบบนี้นะ
อืม
ที่ค่อนข้าง aggressive แบบนี้แต่นักเตะไม่ยอมรับนั่น
อืม
ครับ
ก็คือการร่วมงานกันไม่ได้แต่อาร์เตต้ามีความแตกต่างตรงที่นักเตะเปิดใจให้กับเขา
อย่าลืมว่านี่เขาคือตำนานสโมสรนะนักเตะต้องเคารพกันบ้างแหละ
อืม
นะครับเหตุผลข้อที่3ครับที่ทำให้อาร์เซนอลมี
นะฮะ
ข้อสองข้อสองข้อสองอยู่
เรื่องของ ข้อที่2นะครับที่ทำให้มี stat ดีขึ้นสกายบอกว่าเป็นเรื่องของสภาพจิตใจหรือว่า mentality
อืม
ครับสกายบอกว่ามันเป็นงานที่ยากมากๆของอาร์เตต้าเลยนะสำหรับการเข้ามาแล้วทำให้นักเตะมีความเชื่อในการลงสนามนะครับทำให้นักเตะเชื่อในแนวทางของเขาแบบรวดเร็วเลยเพราะเขาไม่มีประสบการณ์ในการเป็นกุนซือทีมใหญ่มาก่อนแต่เทคนิคสำคัญคืออาร์เตต้าเนี่ยใช้ความที่เคยเป็นนักเตะเก่าเคยเป็นกัปตันอาร์เซนอลมาก่อนเนี่ยแล้วก็รู้ถึงความหมายของตราสโมสรเป็นอย่างดีเนี่ยพูด
อืม
อืม
ให้นักเตะสามารถปรับสภาพจิตใจให้มีความเชื่อมั่นมากขึ้นแล้วก็เล่นให้ถูกวิธีมากขึ้นนะครับเพื่อสโมสรที่เป็นที่รักนั่นเอง
อืม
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 นะครับสกายยกคำพูดที่อาร์เตต้าเคยบอกเอาไว้เขาบอกว่าผมบอกกับนักเตะไปแล้วว่าถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยผมคงไม่สามารถทำสิ่งที่ต้องการได้แต่พวกนักเตะต้องกล้าเปิดใจและเชื่อในฝีเท้าของตัวเองว่าสามารถสร้างความแตกต่างให้กับสโมสรได้
อืม
สร้างความเชื่อมั่นนะฮะนอกจากนี้อาร์เตต้ายังเคยปลูกฝังด้วยว่าการเล่นต่อหน้าแฟนบอลในเอมิเรตส์สเตเดียมเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนพยายามทำให้เต็มที่เพราะว่าภาษากายของตัวเองเนี่ยสามารถ
อืม
express ออกมาทำให้แฟนบอลรู้สึกได้ว่าคุณเล่นเพื่อสโมสรจริงๆ
อืม
บอกแบบนี้
คือนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าคุณจำตอนก่อนที่อูไนเอเมรี่จะโดนไล่ออกใช่ไหม
นะครับ ครับ
ครับ
ในเกมยูโรปาลีกแฟนบอลหายไปจากสนามเยอะมากเลย
อืม
คือมันเป็นช่วงที่ต้องยอมรับว่าสั่นคลอนจริงๆ
อืม
ต่อศรัทธาที่แฟนบอลมีต่อสโมสรต่อตัวโค้ชคนเก่าแต่อาร์เตต้าเข้ามามันคือการทดแทนกันประสบการณ์เขาไม่มีแต่สิ่งที่เขาเอามาใช้คือเขารู้ว่าสโมสรแห่งนี้คืออะไร
ครับ
อืม
เขาควรจะคุยกับนักเตะแบบไหนเขาบอกให้นักเตะรู้สึกว่าการลงเล่นในอาร์เซนอลน่ะคุณต้องรู้สึกภูมิใจ
ครับ
อืม
คุณเห็นโลโก้ปืนใหญ่อยู่บนหน้าอกเสื้อคุณต้องภูมิใจ
อืม
คุณเล่นต่อหน้าแฟนบอลในเอมิเรตส์สเตเดียมหนึ่งในสนามที่ทันสมัยมากๆของพรีเมียร์ลีกเนี่ย
แน่นอน
คุณต้องภูมิใจและถ้าเกิดคุณเล่นแบบภูมิใจคุณเล่นแบบซื้อใจแฟนบอล
ครับ
มันเป็นพลังบวกนะ
จริงๆอ่ะ เขาบอกด้วยว่าแฟนบอลก็พร้อมจะส่งเสียงเชียร์กลับมาและเสียงเชียร์จากแฟนบอลเนี้ยมันทำให้นักเตะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วย
อันนี้กลยุทธ์คล้ายๆกับของเชลซีไหมครับ
คือสกายสปอร์ตบอกว่าคล้ายกับแฟรงค์ลัมพาร์ดตรงที่ว่าประสบการณ์น้อยแต่ใช้ความเป็นตำนานมาปลุกใจนักเตะ
อ๋อ อืม ครับ
ใช้บารมีเข้าสู้
ใช่
ถูกครับ
นะครับอ่ะนี่คือมิเกลอาร์เตต้านะครับถ้านักเตะให้การยอมรับทุกอย่างมันก็ดำเนินไปง่ายนะนักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยหลายๆคนนี่คือนักเตะระดับเกรด
อืม
A
ใช่
อืมอืม
นะฝีเท้าดีอยู่แล้วแต่เขาเผชิญปัญหา
ครับ
หลายๆอย่างนะมีเหมือนกับมีอะไรมาปิดกั้นความสามารถในหัวใจของเขาแต่พออาร์เตต้าเข้ามาแล้วกำลังพยายามที่จะปลดล็อกตรงนั้นน่ะ
อืม เค้นฟอร์มได้เลย
นะอาจจะยังทำได้ไม่สุดหรอกนะเพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับแต่ว่ามันมีแนวโน้มที่ดี
ทิศทางที่ดี
ใช่ครับ
นะครับข้อสุดท้ายที่ทำให้หลายๆอย่างดีขึ้นนะครับสกายบอกว่าอาร์เตต้าเนี่ยกล้าที่จะให้โอกาสนักเตะที่ไม่ได้รับโอกาสก่อนหน้านี้ได้ลงเล่น
ที่ชัดเจนที่สุดก็ต้องเป็นเมซุตโอซิลกับกรานิตชาก้าที่เขาบอกว่าเหมือนกลับมาเกิดใหม่
ครับ
โอซิลเนี่ยแทบไม่ได้เล่นในยุคของอูไนเอเมรี่นะครับแต่ว่าแนวทางของอาร์เตต้าคือจริงๆยังไม่ต้องยัดเยียดแท็กติกเกินไปดูว่านักเตะเหมาะกับแผนไหนแล้วก็เลือกใช้ 4-2-3-1 เขากล้าให้โอกาสโอซิลลงสนามเป็นตัวจริงแล้วเกมลีก3นัดหลังสุดเนี่ยโอซิลจ่าย key pass รวมกันไป7ครั้ง
โอ้โห
โอ้
หรือจะเป็นกรานิตชาก้าที่เหมือนจะอนาคตดับไปแล้วช็อตไปป้องโห
ครับ
ใส่แฟนบอลแต่อาร์เตต้าพูดตั้งแต่ตอนคุมทีมแรกๆเลยว่าเฮ้ยสมัยที่ผมเป็นผู้ช่วยเป๊ปผมเคยอยากได้เขา
อืมคือในที่นี้คืออาร์เตต้าพยายามเล่นกับนักเตะที่มีอยู่ในสโมสรคือเล่นตามขุมกำลังที่มี
แล้วก็ใช้จริงๆ
ครับ
ไม่พยายามยัดเยียดแท็กติกที่ตัวเองชอบลงไป
คือ stat ของโอซิลนะครับหายไปนานมากนะก่อนที่อาร์เตต้าจะเข้ามาเขาแทบจะไม่ได้ลงเล่นเลย
โอ้โหหายไปเลย
ครับ
กลับมาในเกมกับบอร์นมัธเนี่ยมีสถิติการวิ่งในทีม
มากสุด
มากที่สุด
ใช่
ทั้งที่ก่อนอันนี้แฟนบอลอาจจะมองว่าโอซิลไม่ค่อยวิ่งหรือเปล่า
ครับ
นู่นนี่นั่นแต่เขายังคงครองสถิติแบบนี้ได้
และเขาบอกจริงๆยังมีอีกหลายคนที่เล่นได้ดีลูคัส ตอเรราตอนนี้ก็กลับมาลงต่อเนื่อง3นัดหลังสุดในลีกลงครบ90นาทีดาวิด ลุยส์ก็ได้รับคำชมว่าเล่นดีขึ้นในยุคของอาร์เตต้านิโคลัส
อืม
เปเป้ก็เหมือนกันเขาบอกว่านัดที่เจอกับแมนยูไนเต็ดเปเป้ดีใจมากที่อาร์เตต้าบอกก่อนล่วงหน้าเลยว่าเกมนี้คนตัวจริง
แล้วก็ยิงได้ด้วย
คือตรงจุดนี้มันก็ส่งเสริมเรื่องของกำลังใจให้กับตัวนักเตะนะ
ใช่
มันเห็นภาพนะว่าในยุคเอเมรี่โอซิลแทบไม่ได้โอกาส
ครับ
ชาก้า ได้โอกาสแต่ว่าโดนแฟนบอลด่าเยอะเพราะเล่นไม่ดีตอเรล่าแทบไม่ได้โอกาสเปเป้ปรับตัวไม่ได้ดาวิดลุยชอบทำฟาวทำเสียจุดโทษโอเคแหละว่าอาร์เตต้าเพิ่งมาคุมได้4นัดแต่ว่า
ข้อแรก ครับ
พอทุกอย่างมันดีขึ้นเนี่ยจะให้เราด่ามันก็กระไรอยู่มันต้องชมถูกไหม
อืม
ถูกต้อง
ใช่ครับ
มันต้องดูไปตามสถานการณ์แหละ
ใช่แล้วอาร์เซนอลทีวีผมเป็นคนที่เข้าไปดูบ่อยมาก <laughs> ผมชอบ
สอดแนม
แล้วผมเห็นความแตกต่างจริงๆอันนี้ผมจะบอกจากบุคคลภายนอกจากแฟนบอลของอาร์เซนอลเองที่เขามักจะพูดถึงสถานการณ์ของทีมอยู่เสมอ
ครับ ครับ
นะครับในยุคของอาร์เตต้ามีประโยคที่แฟนบอลมักจะพูดติดปากบอกว่าอย่าเพิ่งไปกดดันเขาอย่าเพิ่งไปกดดันอาร์เตต้าเราอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับผลงานโดยรวมในนัดกับบอร์นมัธเนี่ยมีแฟนบอลคนหนึ่งบอกเอาไว้ว่าเฮ้ย มันเสมอแต่มันเสมอแบบพัฒนาได้
มีรูปมีทรง
อ่ะมันเสมอแบบไปต่อได้ไม่ใช่ว่าเสมอในแบบที่ทำได้แค่นี้
ครับ อืม
นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดความแตกต่างนะจากนั้นเราไปดูโปรแกรม5นัดหลังจากนี้ของอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่ามันจะมีโอกาสไหมที่เขาจะได้เรียกความมั่นใจอย่างต่อเนื่องเลย
ครับ
นะครับเนี่ยเจอนัดต่อไปนะครับวันที่ 11 มกราคมเจอกับคริสตัลพาเลซบุกไปเยือน 18 มกราคมครับเล่นในบ้านเจอกับเชฟฟิลด์21 เจอกับเชลซีอีกแล้วบุกไปเยือน
เกมนี้ผมไปดูที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วย
นะครับ
อืม
25 มกราคมครับ FA ครับไปเยือนบอร์นมัธแล้วก็ 2 กุมภาพันธ์เกมลีกเจอกับเบอร์ลี่ถือว่าโปรแกรมไม่หนักนะ
อืม
คือหนักแค่เชลซีที่เหลือถ้าว่ากันตามปอนต่อปอนแล้วอ่ะมีโอกาสผ่านได้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมยังถือว่าโปรแกรมไม่ได้แข็งมากจาก5นัดเนี้ยหรือถ้าเกิดนับแค่เกมลีก4นัดเนี่ย ชนะได้สัก3ผมว่าก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
ครับ
ผมว่าโปรแกรมเอื้ออยู่เหมือนกันสำหรับการที่ จะ สานต่อความมั่นใจผมไม่อยากใช้คำว่าเรียกความมั่นใจนะเพราะผมว่าความมั่นใจมันมาจากเกมแมนยูแล้วก็ลีดส์แล้ว
ครับ
ผมใช้คำว่าโอกาสที่จะสานต่อความมั่นใจดีกว่า
แล้วก็มีโอกาสจะขึ้นมาชิง top four ก็ได้นะเพราะว่าสเปอร์แมนยูก็ชอบสะดุดกันช่วงพักหลังด้วย
เชลซีผมก็สะดุดบ่อย
นะครับนะใช่
นะครับก็ติดตามกันดูคือพอเราทำเอาบทวิเคราะห์แบบนี้เข้าใจได้ว่ามันจะมี คนที่เห็นต่างนะครับคอมเมนต์ว่า มันแค่ไม่กี่นัดเองทำไมมาพูดอวยขนาดนี้สถิตินู่นนี่นั่นแต่อย่างที่เราย้ำอยู่เสมอว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีทีมทีมหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันเกิดเป็นภาพที่มีความแตกต่างกันชัดเจนขนาดนี้
เอออย่าเพิ่งรีบ
อาร์เซนอลเราใช้คำว่าหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย
ใช่ใช่
นะครับดูจากสถิติตัวเลขต่างๆเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ตามภาพรวมตามสถานการณ์ในปัจจุบัน
ตัวเลขมันฟ้องอยู่แล้ว
ถ้าอนาคตอาร์เตต้าไม่ดี เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์หาเหตุผลว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ
ถูกต้อง
นั่นแหละคือหน้าที่ของ Siamsport เจาะประเด็น
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
นะครับนี่เป็นทั้งหมดของเรื่องราวอาร์เซนอลที่เอามาฝากกันในวันนี้ก็เชื่อว่าแฟนๆปืนใหญ่นะครับน่าจะรู้สึกหัวใจพองโตขึ้นมาบ้างนิดนึงแล้วกันนะครับจากสถานการณ์ที่มันดูดีขึ้นนะ
น่าจะ feel เดียวกับแฟนเชลซีที่ได้แลมพาร์ดมานี่แหละ
อืม
นะครับแต่อนาคตจะเป็นอย่างไรเราก็ยังตอบไม่ได้
ครับ
นะครับให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ต่อนะครับนี่เป็นทั้งหมดครับวันนี้ก็ฝากติดตาม2ช่องทางเหมือนเดิมนะครับใน YouTube กด Subscribe แล้วก็ Facebook ครับกดไลค์กดแชร์มีคอมเมนต์อะไรก็พูดคุยกันได้
ครับผม
นะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามหมดหน้าที่ของเรา3คนแล้วครับลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ